ค่ะ
ขอประทาน
ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนมาร์กนะคะ ตัว Collagenic Lip นะคะ
นี่คือตำแหน่งที่ข้า
เวลาเราผสมเสร็จแล้วก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ
เจ้าจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่
โอเคมาถึงขั้นตอนมาร์กนะคะเรามาร์กเราคือเลือกจากข้างบนนี้นะคะ
ข้าเพิ่งค้นพบ พลังที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังเทวดา นั่นก็คือ
มันจะออกแบบ
ความรัก
เหนียวๆหน่อยๆ
ข้าสงสัยมาตลอด ว่าทำไมข้าถึงตกไปยังโลกมนุษย์ ทำไมต้องตกไปที่ห้องของมนุษย์หญิงคนนั้น และตอนนี้ข้าได้คำตอบ
แล้วก็ทิ้งไว้อยู่ประมาณ
ประทานพรให้มนุษย์หญิงคนนั้น
15-20 นาทีนะคะ
มีชีวิตที่ดีขึ้น
เว้นรอบดวงตานะคะ
ขอให้เขามีความหวัง
เพราะว่ารอบดวงตาเป็นผิวที่บอบบาง
ขอให้เขามีแสงสว่างนำทาง
เรา ไม่สมควรที่จะ
ซึ่งแสงสว่างนั้น ก็คือข้าเอง ข้าถูกสร้างมาเพื่อมนุษย์หญิงตัวเล็กๆคนนั้น
ไปแตะต้องมันนะคะ
ข้าถูกสร้างมาเพื่อปกป้องเธอ ดูแลเธอ
เราต้องการที่จะให้
และรักเธอ